เฮ้ยใครเข้าก่อนต้องเอาไอ้นี่เออใช่ใช่ใช่
ไหนอะไร
นี่นี่นี่ ไอ้เครื่องวัดอุณหภูมิกูถึงละ
เหรอ
เปิด
กูคือตากล้อง
ใครก็ได้เอาไอ้นี่ไปทีดิเนี่ยไอ้เนี่ย
คืออะไร
ที่คุยกับผี
ไม่รู้บอกเอาเหอะ เอาเหอะกูไม่ชอบกูไปตาม
ไอ้อยู่สุดท้ายก็กูดีกว่า
กูจะถือ อี เอ็ม เอฟ เนี่ยเออกูจะถือ อี เอ็ม เอฟ ถ้าเผื่อมันถึงห้าแบบเขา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 ดึงห้องผีปุ๊บหาเลย
ตามกูมานะครับน้องๆ
จังอย่าเพิ่งเปิดเดี๋ยวนับวิ่งอ่ะก็ดู
ดีครับมาดิครับผมเป็นคนต้องกลัวครับ
หมดเลยครับหมดเลยครับโดนโดนโดนผีตัดหน้าแห่หมดเลย
หวังว่า
กูลอง
ไม่มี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  ไม่มีครับกูตู เปิดไฟไงวะ นี่
ไว้
มาดูหน่อยสิเพื่อนในห้องเนี่ยคลาสสิกสุดละ จำได้จำได้ห้อง
เอ้ยได้ยินเสียงน้ำไหลนี่
เดี๋ยวดูดู ไหม
กูเดินหา
ตรงไหนตรงตรงที่ล้างจาน
ห้องน้ำแบบว่าห้องน้ำไอ้นี่ก็ไอ้ซิงค์ล้างจานอะ
เตาแก๊สหรือเปล่า
ไม่มี เตียงล้างจานไม่มี
เมื่อกี้เสียงน้ำไหลวะ
เตาเตาแก๊สเตาแก๊ส
นี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เตาแก๊ส เตาแก๊สแนะนำ
อยู่อยู่ตรงห้องนี้กูกด report ไปแล้ว
อะไรเฮ้ย
ไปหาแม่มึง
ไปเปิดไฟดิ
เปิดดิ
เปิดไฟ
เปิดดิ
ใครเอา อี เอฟ มาใครเอา อี เอ็ม เอฟ มา
เปิดไฟ อ่ะ
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไมกูเปิดไฟไม่ได้
เฮ้ยใครเอาอี
ไม่เปิดอ่ะ
เอ็ม เอฟมาก็มันโดนตัดตัดไฟไปแล้ว
นี่ไงเอ้าไอ้นี่
เปิดเปิด
เฮ้ยใครเอาอี เอ็ม เอฟ มาเนี่ยใครเอาไอ้ไอ้ spirit box มา
กูกูถือมาด้วย
ไอ้เหี้ยปิดประตูอันหนากูเลย
เฮ้ยไอ้กูติดเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวจังเฮ้ยประตูประตูไปแล้วไปเออบ๊ายบาย
ใครใครใครเอาที่คุยมาใครเอาที่คุยมา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กูเอามา
ไม่มีนะ
เอามาเอามาเอามา
เอาไป
บอกสิเออเจริง
เออมึงทีหลังมึงมีอะไรโยนให้กูอันอันไหนที่ทงทงขามเอามาให้กู
เกี่ยว
กูสงสัยว่ามันอยู่ห้องใต้ดินไหมไปกูน้อย
ไปดิมันก็ก็มันอยู่ตรงนั้นไม่ใช่นี่
เฮ้ยกูโดนไอ้เหี้ยอะไรดัน
อ้าวแล้วตรงตรงนี้ไม่มีนี่จัง
ฮะ
ตรงนี้ไม่มีนี่
เหี้ยอะไร
เนี่ยตรงนี้มีผีไหม
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
แปดองศาเองอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยกูตีอะไร
อะไร
อ้าวกูกูนึกแต่ว่ามีเหี้ยกูนึกแต่ว่ามี
ช่วยด้วย กูตีมา
อ่ะถือไปดิ
แปดองศากับ
ถือไปดิถือไปดิเดี๋ยวกูถือสมุด
เจ็ด
เฮ้ย
มันหัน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 
เฮ้ยไอ้ผีมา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 
ปิดตูปิดตูปิดตู
ผีมา
เจปิดตูใคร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 อยู่ใกล้ประตูปิดประตูดิ
ผีมา
กูอยู่ข้างนอก
ไปแล้วไปแล้ว เอาจ้า
ชิบหายแล้วกู
บ๊ายบายนะจัง เราเจอกัน
กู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  กูหามันไม่เจอ
อาจจะโดนไล่ตูด
เอ้ยมันอาจอยู่ชั้นชั้นใต้ดินก็ได้
ใช่มันอยู่ชั้นใต้ดิน
หรือไม่ก็อยู่ชั้นบนน่ะ
อะไรยังวะ เฮ้ยอะไรยังไม่ตื่นเลย
ยัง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 
กูยืนนิ่งเลยเนี่ยกูยืนนิ่งเลยเนี่ย
อะไรไฟใครก็พี่ก็พี่ปื้อปื้อปื้อ
ไฟกูไฟกูไปหาแล้วหาแล้วไปแล้ว
ไปหาแล้ว
ยืนตัวแข็งเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครก็ได้เก็บเก็บไอ้นี่ไปดิเก็บไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยกระมือกระตีนน่ะ
เออกูต้องตั้งกล้องนะ
อยู่เอ๊ะเอ๊ะใครก็ได้มาดูชั้นใต้ดินดิ
เฮ้ยอะไรใครอยู่ตรงนี้
กูยืนตัวแข็งเลย
ไอ้ จ้างลงไปชั้นใต้ดิน
อาปังนำเลยกงเออ เอาสู
เอาโซ่เหี้ยอะไร
ที่มันโผล่ตรงนี้เลยบันได
ตรงไหนจัง
เมื่อกี้มันโผล่บันไดเนี่ย เฮ้ยมึงไม่เปิดไฟกันวะตายกันนะ
อ่า
อยากตายกันไม่เปิดไฟ
มันเปิดไม่ได้ เปิดไม่ได้มันเปิดมันพี่แหละ จะก็พี่เชียร์แล้วนะ
เนี่ยก็เปิดได้
เหม็นมีปะ
เออ
เดี๋ยวพึบเดี๋ยวพึบ
เหม็นมีอ่ะ
เดี๋ยวแล้วกันนะ
เหม็นมี
มันโผล่ข้างล่างเลยอ่ะ เอาไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยโดนผีหลอกของแท้เลยไอ้เหี้ย
เออก็
เออผีหลอกของแท้เลย
นี่เราโดนผีหลอกเหรอ เออว่าหลอกจริงว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
กู
เหี้ย
กูบอกแล้วผีหลอก
ไปเจอโน้ต
เจอผีหลอกของแท้เลย
เออหลอกหลอกพวกงงเลยเหี้ยมันจะรู้แม่งอยู่ไหนวะเนี่ย
ไปเดี๋ยว
ไปชั้นสอง
มาชั้นสอง เฮ้ยใคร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 มือว่างไปเก็บไอ้วิทยุดิ
เฮ้ย
เอา
ทำไมอยู่ดีภาพมันเหมือนจะดูไม่รู้
มาแล้ว เรียกเบอร์
เฮ้ย เฮ้ย แล้วแบบ
อะไร
เฮ้ย
อะไร
อะไร
โอ้ตำนานหน้าบันไดอีกแล้วอะ
พุ่งใส่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ชน ชน
เฮ้ยห้องนี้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 
เฮ้ยเรากูไปกูไป
ไอ้เจ้ยตำนานหน้าบันได โอ้ของหน้าหมด
มาแล้ว สามองศาเฮ้ย
อืม
นะ สามสามองศาโอเค เปิดไฟนี่ดีอ่ะ
ไม่ค่อยเชียร์เลยตำนานหน้าบันได อยู่ไหนอะเอ้ากูโดนทิ้ง
ทำไมไฟมันสว่างทั่วบ้านเลยวะ
อ๋อ โอ้
เสียงอะไรอ่ะใครเปิดประตู
เฮ้ยประตูพี่
ใครเปิดปิดประตู
ประตูพี่ ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายทุกคนไอ้ยา
อุ้ยเหี้ย กูตกใจตัวไอ้เหี้ยกูตกใจเพื่อนกันเอง
แม่งเปิดแม่งเปิดประตูปิดประตูไล่กูเหี้ยเอาอยู่ของมันเลย
โอ้ โห โอ้โหตาย
โอ้ โอ้ยเหี้ย
ไอ้จะตายกันมาเร็ว
มึงดูค่าสมองดิเหี้ย
เฮ้ย
แล้วแล้วทำไมกูเหลือยี่สิบ
เฮ้ยกลับบ้าน กลับบ้านเถอะ
เดี๋ยวมันนึงเดี๋ยว
เรายังไม่เจอหลักฐานเหี้ยอะไรเลย
ไม่นั่นวะ ยูเรเปล่าวะยูเรเปล่า
มึงเจอผ่านแล้ว พูดแต่เรายังไม่เจอเหี้ยอะไรเลยนะเพื่อน
เออแต่ค่าค่าสมองมันรวดเร็วกว่ายูเรเปล่า
อะไร
เออ แต่เราเดินแทบไม่เปิดไฟกันเลยนะ
เปิด
เออ เองเดินจะไปเปิดไฟกันดิ
ไม่อะ
แต่แต่แต่อยู่ดีมันก็เปิดไฟทั้งหมดให้เองอ่ะ
ไปไป ไปเออไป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 กูจะหา ghost orb
ผีใจดีหรือเปล่า ผีใจดี
ไป หา ghost orb เพื่อน
โอเค
เฮ้ยมึงเข้ามาด้วยดิเดี๋ยวกูโดนล็อกแล้วไล่ไอ้เหี้ย
กูกำลังเข้าอยู่เนี่ย
แล้วไล่
แล้วกู
ตามอยู่ตามอยู่
แล้วกูไปถามแล้วกูไปถามมันให้
ลบหลังประตูเลยมึงมาดิ
สวัสดีครับอุ้ยมีห้องนี้ด้วยงั้นกูลบเรื่องห้องนี้แล้วกันนะ
เออ
เพื่อความปลอดภัย
เวเวลาผีมามึงก็จะออกไปไหนไม่ได้พวกกูวิ่งหนีได้ไอ้สัตว์
จะทะลุเข้าไปหา
โอ้โหกูไปทางขาครับไอ้เหี้ย กูไปทางขาครับไอ้เหี้ย art
ไม่เห็นภูเขาเลยปิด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 
ไปตู้ บ๊ายบาย art ลาก่อนเพื่อน
มันตอบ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 
สปิริต
ต่อมาเนาะ ต่อมาหน่อยวะ
สปิริตบล็อก
มันอยู่ยาว
อี เอฟ สอง
สปิริตบล็อก
ไหนวะ
เอาใครเปิดประตู
เปิด
ใครเปิด
ไม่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 
ใครเปิดประตู
กูไม่รู้
ใครเปิดประตูไอ้เหี้ย
อะไรกูดูกล้องอยู่
น่าใครเปิด
กูดูกล้องอยู่ กูดูกล้องอยู่
มึงเปิดเลย
กูกลัวไอ้ art
ไปแล้ว
เดี๋ยวปวดขอร้องเลย
กูบอก กูบอกเลยผีเข้ามาแตกสาม
ไป ไปแล้ว
เฮ้ยใครเปิดประตูไอ้เหี้ย
คิว เฮ้ยไม่ไม่เปิดแล้ว กูติด
เฮ้ยเราควรออกไปไหมเพื่อน
ไม่ไฟมันยังกระพริบอยู่เลยไม่ใช่ไหม
ไม่นะกูเปิดไฟอยู่เนี่ย เฮ้ย จัง ไอ้กูตีประตูเพื่อน
มันเขียนไหม มันไม่เขียน
เพื่อน
มันมีกดออฟไหม
เขียนเลย
มันมีกดออฟไหม
กูกำลังจะหาแต่ มันมืดแล้ว
ตัวนี้เข้าไปได้
ไม่หนาวอ่ะ
เฮ้ยเปิด เปิดไฟฉายดิ
เฮ้ย
จะดูกดออฟ
เดี๋ยวนะ ไฟพี่ไหม
จะดูกดออฟ
แอบอยู่นะ
หนึ่งองศา
ไม่ต้องติดลบ
องศาเลย
ที่กูกูมองไม่เห็น ghost orb เลยครับ ใครก็ได้ใจกล้าลง
เฮ้ย
เฮ้ยมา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 
เฮ้ยกูไปแล้วกูเข้ากูเข้าตู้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 เอายังไงวะเข้าตู้ เข้าตู้ เข้าตู้ ขามุย
พี่ชายพี่ชายพี่ชาย
ไปเลี้ยวไปเลี้ยวขามุย
ไปเตรียมตัวเตรียมตัวปิดประตูเปิดไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันเปิดมาแน่ๆเลย หรือไม่มันก็อาจ
ขามุยเฮ้ยอะไร
ไอ้ไอ้
กูกูทิ้งไว้ฉายกูทิ้งไว้ฉายมันปิดไฟไม่ได้
เฮ้ยกูดูกล้องแป๊บนึง ไม่มีเลยนะ โอ้ขามุย
อี เอฟ หนึ่งอีเอฟหนึ่ง
ไอ้แขนใครโผล่วะ
อี เอฟ หนึ่ง อุณหภูมิเก้าองศา ไปแล้วไปแล้ว
ไม่รู้อะไรตก
อีเอ็ม เอฟหนึ่ง
อะไรตก อ๋อกูตีประตูอีกอ่ะเอ้า
เอาเอาเอากูตีประตูเหมือนกัน
เฮ้ย มันไปได้ไหนนะ
มันไม่เขียนอ่ะเฮ้ยหาหาลายนิ้วมือหน่อยดิ
ไปได้ไหนนะ อืมตรงหน้าต่างนี่ไงหน้าต่าง
นี่ไงลายนิ้วมือนี่ไงลายนิ้วมือเจอแล้วลายนิ้วมือ
จริงก็เป็น
ไปห้อง safe ห้อง safe ห้อง safe ตรงนี้ห้อง safe
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยอย่าทิ้งกู
จริงก็ปิ้น
มีอะไรวะ
เหลืออะไร
มาคุย
มี spirit poltergeist เอ้ยมีผีใหม่
ใหม่อะไรวะ
ผีใหม่ ผีรอดได้หรือเปล่า
Wendigo ผี Wendigo
เวนิโก้
ผีรอด
ตัวเหี้ยอะไรวะ
จังมึงเห็น ghost orb ไหม
ผีเรา
กูพยายามจะดูหลายรอบแล้วเพื่อน
แต่ก็มันก็ไม่หนาวอ่ะ
รีบจบเลยเดี๋ยวคลิปยาวนะ
ลงลงไปเปิดไฟกัน
เฮ้ย
มันเขียนหนังสือไหมมันเขียนหนังสือไหม
ไม่อะไม่เขียน ลงไป
อี เอ็ม เอฟโยนทิ้งเลยกัน
ยัง
ลงไปเปิดไฟกันเถอะ
ไปไปไปเปิดไฟกันเถอะเพื่อน
ไป let's go ไม่ให้กลัวผีหรอก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันปิดประตูไอ้เหี้ย
เฮ้ยที่ประตูตอนนั้น
เฮ้ยเฮ้ย ใครไปตู้จังเหรอ
เออกูไม่รู้ กูไปแล้วไปเปิดไฟไปเปิดไฟไปเปิดไฟ
เฮ้ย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 
ไปเปิดไฟด้วยไปเปิดไฟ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 
เปิดไฟที่อะไร เฮ้ย เฮ้ยประตูเฮ้ยอะไรวะอะไรประตูเป็นไรประตูเป็นไร
อะไรครับเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
กูไม่ได้
ไปดิ
มาอยู่นี่ก่อน
เอาไปไหน
กูว่าค่าสมองเองเหลือศูนย์มันแล้วแหละ
ใช่เองเลยจะตาย ใช่สูงมันเหรอไอ้จังไอ้กูเหลือหนึ่งกูกล้ากูเหลือหนึ่ง อืม
เพื่อนโต้ศูนย์
หนังสือก็ไม่เขียน
กูเหลือหนึ่ง ไอ้กูเหลือศูนย์หรอกตายหรอกบ๊ายบาย
ไปไปด้วยกันไป ไป
โอเค
ไปกัน
เอ้ยมันต้องดู ghost orb อ่ะถ้าดู ghost orb มันจะเป็นไอ้สปีดเฮ้ยมันจะเป็น poltergeist
นายฟังเรานะเพื่อนเราไม่สามารถดูได้เราไม่เปิดไฟ ซึ่ง <laughs> ไม่อยู่ข้างใน
เออ โอ้ดูประตูดิประตูมันเป็นไรน่ะ
มันไม่หนาวอ่ะ
ไอ้เนี่ยประตูมันเป็นไรอ่ะ
เพื่อนนายเข้ามา
ประตูมัน
เฮ้ยอะไร
ประตูมันแบบ
เพื่อนนายเข้ามา
ประตูมันแบบว่า ประตูมันเป็นไรอ่ะดูดิ แล้วทำไมพวกมึงเข้าได้กันวะ
กูยังไม่เข้าเลยนะโยม art โชคดีเพื่อน
ประตูมันเป็นไรไม่รู้อ่ะเพื่อน
โอ้ยเหี้ยแม่งวิ่งผ่านหน้ากู
ขอได้ นั่นนั่นกูนั่นกูจะออกกูจะออกจางจางจางขอลองกูจะออก
มัน มันไม่มีใครปิดประตูเลยไอ้เจมึงปิดประตูที่มันเปิดแล้วอ่ะ
ออกเลย ไม่รู้
เล่น เอากูยอมเสียสละ
ตำนานอ่าวประตู
เดี๋ยวไปดูกล้องก่อนเผื่อมันจะแบบเผื่อมันจะเขียน แล้วกูกดเดินกูไม่ได้กดวิ่งเลยเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะใจกล้า
โทรศัพท์อยู่กับใคร
เฮ้ยกูจะใจกล้า
ไม่มีใครเขียนละ
เฮ้ยฟังกู
โทรศัพท์อ่ะ
กล้องอยู่กูกล้องอยู่กูไม่เขียนไม่เขียนไม่เขียนอะไรเลย
เฮ้ยกูจะวิ่งออกไปเปิดไฟนะ
มันจะหนาวไหมวะ บายจังเดี๋ยวกูไปด้วยคัดคัดเอาอยู่ไหน
กูอาจจะตาย ข้างในที่เดิมเลย กูอาจจะตายก็ได้
ไปด้วยดิ เพื่อนรอด้วยดิไปด้วย ไม่กลัวหรอก
ไปเหี้ยล็อกเฮ้ย
กูไปละ บ๊ายบายกูไปละบ๊ายบาย เฮ้ยอะไรเฮ้ย
ปิดไฟรอบสองอ่ะ
แก้วแตกโอ้โหลอยผ่านมากูเลยเยี่ยนี่
มันต้องไปดูมันหนาวไหมอ่ะมันจะมีหนาวกับ ghost orb สองอย่างอ่ะที่มันเป็นที่มันเป็นไปได้
ไอ้
มีหนาวกับ ghost orb สองอย่างที่มันจะแบบจะมันแบบบรรลุผีได้
นี่นี่นี่กูจะส่องกูจะส่องไม่มีมีกดมีกดออฟจริงเลย
อะไรวะ
หนาวหนาวหนาว เฮ้ยเฮ้ยถอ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 ย
อ้าว อ้าว อ้าวกูกูเข้าบ้านกูเข้าบ้านละกูเข้าบ้านละเฮียนึกว่าผี art
ไอ้เหี้ยล็อก ล็อก
กูกูเข้าบ้านละ art บ๊ายบายทุกคน
อ่ะมึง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 ไม่เห็นเหรอจัง
มันเหี้ยอะไร
ว่ามัน ตายยัง
เฮ้ยประตู
กูยินเสียงอู้เมื่อกี้นี่
art ประตู
อะไรกู กูก็แตก
ตายยัง
ประตู
ไปไอ้จังแตกแล้วไปเองเองเอง safe แล้ว
โอ
บอกแล้ว
เค
เพื่อนตายเราปลอดภัยแบบเวลามีเพื่อนตายเราจะกูจะรู้สึกสบายใจผิดปกติ สบายใจสุดๆไปเลยเวลามีเพื่อนตาย
โอ้ย
เฮ้ย
กูยอมตายพวกพวกมึง
กูช่วยคนที่ประตูเพื่อนที่ประตู
น่าจะวิ่งใส่พวกมึงนะเพื่อน กูไม่น่าวิ่งลงมา
มันบินได้ไหม
บินได้มันบินได้
โอ้ยกี่
กดออฟ
เป็นไงล่ะใจกล้า
โปรโตไกด์
กูเขามัวแล้วกัน
ผู้กล้า
โคตร
แบบผีผู้ผู้
เป็นโค้ด
วิ่งลง
ผู้กล้าแล้วนี่ผีผีแบบหันปุ๊บวิ่งลงไปอย่างเดียวเลยผู้กล้ากูไม่สอนผู้กล้ากูแบบกล้าหาญมาก
ไอ้เหี้ยวิ่ง
เออมันตอบยังเนี่ยไม่ได้กินแล้วนะ
เออปิดละ ผู้กล้าของ
ถึงว่า
เอาอะไรกลับบ้านเลย
แท้ผู้กล้าของแท้
บ้าน
แม่งเอ้ย
โอ้ยเฮียโคตรยาวไอ้สัส
ยาวเพราะอะไร ไม่กล้าเลย
ยาวเพราะอะไรยาวเพราะหา ghost orb ไม่เจอ
พวกแม่งปิดไฟ
เฮ้ยเอาหัวเอสบาร์ได้อยู่
เนี่ยเห็นไหมพวกกู กูกล้า
นี่ใช่ไปตรงนี้
ไม่มัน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 เป็นก็ไอหมวด hard
บอกแล้วกูกล้ามาฝาก
ผู้กล้าของแท้เลยเฮียวิ่งบวกกับผีผีหันวิ่งเข้าหาผี
เอ